สวัสดีครับเพื่อนๆผมต๊าปคุงเองนะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะใน Bramble เราจะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะเพื่อน ซึ่ง EP แล้วเราอยู่ในถ้ำใช่ไหมที่ไหนก็ไม่รู้แหละที่มันสไลด์หนีผีแล้วตกลงไปอ่ะ มาต่อจากตรงนั้นกันเนาะวันนี้ โอเค ยังไงมีอะไรไหมในถ้ำ คือผมค่อนข้างจะแบบ ต้องระวังตัวนะเพื่อน เพราะว่าหลายๆฉากที่ผ่านมามันแบบก็มีอะไรมาแบบกระทันหันนะ บางทีตั้งตัวไม่ทันนะ นิดนึงก็ตาย นิดนึงก็ตาย ผมก็เล่นเกมในคอมไม่ค่อยเก่งซะด้วยเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดูแล้วมันขัดหูขัดตาเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะเพื่อน ใครมีอะไรแนะนำติชมอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเพื่อนปาเราไปกันต่อดีกว่าเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าในถ้ำนี้จะมีอะไรบ้างนะ แต่น่าจะไม่มีอะไรนะ เพราะว่าไม่มีเสียงดนตรีประกอบเรานะ ปกติถ้าเป็นฉากที่แบบมีให้เล่นอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะมีดนตรีมาบิวนะเพื่อน โคตรหลอนนะโคตรน่ากลัว ไม่รู้ว่าไอ้ผีพายตัวนั้นไอ้ผีนักไวโอลินนะมันจะปล่อยเราไปได้หรือยังนะเพื่อน ตัวเกมที่เราเล่นอยู่มันเป็นแค่ demo นะเพื่อน ของจริงอะมันรู้สึกว่าเห็นมันเขียนว่าวางจำหน่ายปี 2023 แต่ว่ายังไม่ระบุวันกับเดือนนะเพื่อน ก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันขายเมื่อไหร่กันแน่ โอเค เหมือนจะออกจากถ้ำแล้วนะเพื่อน น่าจะต้องกระโดดขึ้นเนี่ย ตรงที่มีเถาวัลย์เนี่ย โอเค โดด โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา ยอมรับอย่างนะ ภาพเกมนี้มันสวยจริงๆนะเพื่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห แทบช็อก หัวใจแทบวาย ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเพื่อนโห ฉาก jump scare แม่งโคตรเยอะเลย โอเค อันนี้เราต้องบังคับนะเพื่อน เราต้องบังคับนะ น่าจะต้องหลบพวกโขดหินนะเพื่อนไหลไปตามน้ำเรื่อยๆ ลบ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 โอเค โอเค ทางโคตรแคบเลย แคบลงเรื่อยๆเลยอ่ะเพื่อน ยังไง ยังไง โอเค โอเค โห ทางแคบมาก ทางแคบมาก โอเค รอดแล้ว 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 ไปแล้ว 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 เฮ้ย อะไรเนี่ย เนี่ย มันอย่างเงี้ย ถึงไม่เล่นกลางคืนไง โอ้ตกไปด้วยกันเลยนะเพื่อน แล้วยังไงต่อคราวนี้ จะรอดไหมเนี่ย อ้าว จบแล้วเหรอ เอ้า โห อย่างนี้ EP นี้ก็ต้องแบบสั้นมากๆอ่ะเพื่อน คือผมไม่รู้นะว่าแบบ demo มันจะให้เล่นถึงไหน เมื่อวานนะมันแบบเล่นไม่ต่อไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยจริงๆอ่ะ มันกลัว มันก็แบบเริ่มค่ำแล้วด้วยผมไม่กล้าเล่นตอนคืนจริง เฮ้ย อยากรู้เนี่ยว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเกมนี้นะ เพื่อนๆคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเยอะๆนะ ถ้าเกมเต็มออกมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะไปซื้อมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีก ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบอย่าลืมบอกผมด้วยนะเพื่อน ส่วนระหว่างที่รอเกมตัวเต็มมันออกนะเพื่อน ผมจะไปหาเกมที่น่าสนใจน่าสนใจมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะ หรือเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดว่ามีเกมแนะนำอยากให้ผมเล่นให้ดูนะเพื่อนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะเพื่อน ถ้าผมพอจะหามาเล่นให้เพื่อนดูได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหามาเล่นให้เพื่อนดูนะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้มาถึงตรงเนี้ย เป็นคนที่แบบไม่ได้เล่นเกมเก่งมาก ไม่คิดว่าแบบทำช่อง YouTube แล้วแบบจะมีคนมา Subscribe ถึงแบบ 5,000 กว่าคนอย่างเงี้ยแบบใครหลายๆคนมาอาจจะดูแบบนิดเดียวไม่เยอะ แต่สำหรับผมนี่ก็คือแบบมันเยอะมากนะ 5,000 เนี่ย ผมจะตอบแทนโดยการตั้งใจทำคลิปให้ดีๆ ให้คนดูรับชมและมีความสุขกันนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อน ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะเพื่อน สวัสดีครับ